สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสร สตอรี่ fc.tp นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงช่องเสม็ดนะคะเพิ่งช่องเสม็ดนี่เราก็ได้มาจากเพจไทยเบอร์มาของทางรถไฟสายมรณะนะคะเขาเสนอข่าวมานะคะเขาบอกว่า ช่องเสม็ดสมรภูมิที่ไม่มีการพูดถึง แต่ทหารไทยได้เข้ายึดสำเร็จ หลังจากมีการหยุดยิงภาพและข้อมูลหลักฐานต่างๆ เริ่มปรากฏขึ้นนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือชัยชนะของทหารไทยบริเวณช่องเสม็ด แล้วช่องเสม็ดอยู่ที่ใด ช่องเสม็ดก็คือบริเวณที่ทางตะวันออกของปราสาทตาเมือนธมประมาณ 3.5 กิโลเมตร โดยช่องเสม็ดอยู่ไม่ไกลจากช่องกลาง และหมู่บ้านทมอโดนของกัมพูชาที่อยู่เลยจากช่องเสม็ดไปตะวันออกเล็กน้อย บริเวณนี้มีจุดสำคัญคือ มันมีถนนคอนกรีตถูกตัดแยกออกจากทางหลวงสาย 58 ขึ้นไปยังช่องกลาง บริเวณนั้นมีหมู่บ้านเขมรอยู่ ชื่อหมู่บ้านทมอโดน ถนนคอนกรีตนี้จะเป็นถนนแยกออกจากอีกเส้นหนึ่ง ทางทิศตะวันออกยาวประมาณ 7 กิโลเมตร เพื่อไปยังปราสาทตาควาย การที่เราได้ยึดช่องเสม็ดได้สำเร็จ ซึ่งทางฝ่ายเพจรถไฟสายมรณะบอกว่าผมเองก็ไม่รู้ว่ายึดได้มามากน้อยเท่าไหร่ แนวมันอยู่ที่ใดบ้างนะคะ และถ้าหากเรายึดถือตามข้อมูลจากกองทัพนะคะ ก็พอที่จะวิเคราะห์ได้ว่าทหารไทยสามารถควบคุมใน หรืออาจจะตรวจการเห็นถนนคอนกรีตที่ถูกสร้างแยกออกมาจากทางหลวงหมายเลข 58 ของกัมพูชานะ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าทหารกัมพูชาได้รุกผ่านเส้นทางถนนคอนกรีตเพื่อไปยังปราสาทตาควายในอนาคตก็ต้องเจอกับทหารไทยที่คุมอยู่ช่องเสม็ดก่อนที่จะไปเจอกับทหารไทยที่อยู่เนิน 225 และเนิน 350 และปราสาทตาควายต่อไป ซึ่งฟังดูแล้วไม่ได้ง่ายนะคะ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายสำหรับทหารเขมรที่ต่อไปจะเข้าสู่พื้นที่ปราสาทตาควาย และ2วันนี้เราเห็นภาพคลิปวิดีโอทหารไทยเอายานเกราะและรถถังขึ้นไปที่ช่องเสม็ดแล้วยิงใส่รถถังเขมร ต้องบอกว่าในช่วงการหยุดยิงหลายเดือนที่ผ่านมาทหารช่างได้พยายามทำถนนเข้าไปในหลายพื้นที่หนึ่งในนั้นคือถนนเข้าสู่ช่องเสม็ดนะคะ ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมคือถนนที่คุณบุ๋มปนัดดาเป็นคนช่วยสร้าง ยานเกราะและ การส่งกำลังบำรุงจึงเข้าไปยังช่องเสม็ดได้ง่ายขึ้น จนมีภาพการเอารถถังไทยยิงใส่รถถังเขมรที่ช่องเสม็ด เป็นเหตุให้รถถัง เขมร พังเสียหายยับเยินนะคะ อันที่จริงแล้วกัมพูชาเองที่ มีที่ตั้งกองพันรถถังอยู่อีกทางใต้ลงไปวงเวียนเล็กน้อยใครจำได้ไหมก็ตรงที่แถวตำแหน่งโอ่งวิเศษที่ถูกระเบิดไม่แตกนั่นแหละนะคะ สำหรับ คือพื้นที่กองพันรถถังของเขมรตั้งอยู่ซึ่งเข้าใจว่าทางรถไฟ เข้าใจว่ารถถังเขมรดวลกับรถถังไทยก็มาจากกองพันนี้แหละค่ะ ในช่วงก่อนสงคราม ครั้งล่าสุด เพจรถไฟสายมรณะเขาบอกว่า ผมเองก็ได้ข้อมูลมาจากน้องในพื้นที่ว่า เขมรมันขึ้นมาตามริมหน้าผาแถวช่องเสม็ดและ สร้างฐานไว้หนาแน่นมากตอนนั้นก็คิดว่ามันคงกลัวเราจะตัดเส้นทาง บริเวณช่องเสม็ดเลยก็ต้องขนทหารขึ้นมา มากและวันนี้ ทหารไทยได้ทำสำเร็จแล้ว เรายึดช่องเสม็ดได้ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทหารทุกท่านที่เสียสละนะคะ ถึงจะไม่มีการพูดคุยถึงช่องเสม็ดมากนัก ทางเพจเขาก็ อยากจะเอาข้อมูลที่ตั้งบริเวณของช่องเสม็ดมาให้คนไทยได้รับทราบ กันอยู่ว่ามันอยู่ที่ใดบ้างนะคะก็ต้องขอบคุณ เพจรถไฟสายมรณะด้วยนะคะที่นำข่าวมาเล่าให้ มาให้พวกเราได้รับรู้รับทราบเพราะว่าทางเพจรถไฟสายมรณะเขาจะแม่นยำมากกับเรื่อง พิกัดของ GPS นะคะเขาจะรู้มากเลยนะคะก็ต้องขอบคุณเขามากๆเช่นกันนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะสวัสดีค่ะ